สวัสดีค่ะ และแล้ววันนี้เราก็มาตามเสียงหัวใจเรียกร้องนะคะ เพราะวันนี้นี่เลยขอเสนอร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นร้านปิ้งย่างแบบพรีเมียม เอาใจคนที่ love ปิ้งย่างสุดๆเลยนะคะ กับร้าน Togyu Yakiniku Buffet ค่ะ ซึ่งที่นี่จะให้เราอิ่มอร่อยกับเมนูหลากหลายหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อซีฟู้ดซึ่งอยู่ในราคาเพียง ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ กับเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีให้คุณได้เพลิดเพลินกับความอร่อยกันที่นี่เลย อยากทราบไหมคะว่าที่นี่มีอะไรอร่อยเด็ด ตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบรรยากาศในร้านตกแต่งสไตล์เรียบง่ายสะอาดตา เรื่องเมนูจัดว่าครบครันทั้งซีฟู้ด เนื้อหมูติดมัน เนื้อลายติดมันก็มีนะคะ ไฮไลท์เด็ดที่ขาดไม่ได้เลย นี่ค่ะ ชีสฟองดูเสิร์ฟไม่อั้น เป็นมอสซาเรลล่าชีสให้คุณได้จิ้มยืดเยิ้มเพลินอร่อย ฟินจนหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้บิ๊กเองก็อยู่ในร้าน Togyu Yakiniku Buffet นะคะ แล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านแสนสวยคุณหมิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าค่ะว่าอะไรเป็นจุดพิเศษหรือว่าจุดเด่นของร้านที่ทำให้คนหลายคนเนี่ยติดอกติดใจในรสชาติของร้านบุฟเฟ่ต์นี้อะคะ
ถ้าจุดเด่นใช่ไหมคะ จุดเด่นเราก็ความหลากหลายของอาหารนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเมนูที่เป็นเมนูทานเล่น หรือว่าเมนูที่เป็นเมนูของสดนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าจุดเด่นๆเลยก็คือลูกค้าก็จะมาตามพวกเมนูประจำเดือนของเราอะค่ะ อย่างเดือนนี้เราก็จะมีเมนูไก่ทอดสูตร
อืม
Togyu แล้วก็เมนูเอ่อแซลมอนไส้ทะลักอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
ก็เป็นเมนูที่ create ขึ้นมาในแต่ละเดือนไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็จุดเด่นของเรานะคะก็คือตามล่าหาเมนูอร่อยที่นี่ที่เดียวค่ะ ก็เลยอยากจะทราบอะค่ะว่าที่ร้าน Togyu Yakiniku เนี่ยมีเมนูอะไรเป็นเมนูอร่อยเด็ดที่นี่ที่เดียวอะคะ
ถ้าเมนูอร่อยเด็ดก็จะเป็นเอ่อตัวนี้เลยค่ะข้าวผัดกุ้งซีฟู้ดนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสำหรับคนที่ชอบรสจัดก็จะชอบตัวนี้เลยแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นเมนูชีสซึ่งตัวนี้ของของเราก็คือเป็นมอสซิล่าชีสนะคะเสิร์ฟฟรีไม่ไม่อั้นเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเอามาชุบกับอะไร แต่โดยมากแล้วลูกค้าก็จะใส่เป็น หอยแมลงภู่อบชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่างชีสหรือว่านำหมูมาย่างแล้วก็ชุบกับตัวชีสอันเนี้ยค่ะก็เป็นเมนูเด็ดของเราอีกหนึ่งเมนู
ก็ เอาใจคน love ชีสแล้วก็ love ซีฟู้ด love เนื้อกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าการจะกินปิ้งย่างให้อร่อยเนี่ยทีเด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้มค่ะ ก็เลยอยากจะทราบว่าที่ร้านนี้เองเนี่ยมีน้ำจิ้มอะไรบ้างอะคะ
น้ำจิ้มของที่ร้านจะมีสามสูตรนะคะสูตรแรกคือของเราเนี่ยเราจะปรุงรสเองทั้งสามสูตรเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรเอ่อสำหรับ จิ้มกับหมู
ค่ะ
สูตรนี้ก็สำหรับจิ้มกับเนื้อและสูตรนี้ก็สำหรับจิ้มกับทะเลแต่โดยมากแล้วเนี่ยก็ลูกค้าก็แบบจะใช้สูตรนี้กันเยอะอะค่ะอ่าฮะก็ปรุงรสได้ด้วยพริกด้วยกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะก็เห็นอย่างนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็เชิญมาได้ที่ร้าน Togyu Yakiniku Buffet ที่เอ่อ North Avenue สุขุมวิทค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงกินกันแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยหอยตัวใหญ่มาก ซึ่งนี่เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ที่เขาส่งเข้ามาจากเมืองนอกเลยนะคะ ดูขนาดหอยใหญ่มากจริงๆ แล้วก็ยังมีกุ้งแม่น้ำด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหัวโตแล้วก็ตัวใหญ่สดไม่แพ้กันเลยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีแซลมอนนะคะ แล่มาให้เนื้อชิ้นพอดีคำ ไม่บางเหมือนร้านอื่นเลยค่ะ สังเกตดีๆ จะเห็นว่าแซลมอนเนี่ยสดมากๆ เนื้อยังแดงอยู่เลย
เห็นอย่างนี้แล้วเหล่าสาวกปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะคะ เพราะที่ Togyu Yakiniku Buffet เขารวบรวมวัตถุดิบพรีเมียมหลากหลายเกือบร้อยเมนูให้คุณได้จุใจแบบเนื้อเน้นๆซีฟู้ดหนักๆ เชิญมาสัมผัสความอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ได้ที่ร้าน Togyu Yakiniku Buffet ตั้งอยู่โครงการนอร์ทเอเวอนูสุขุมวิทซอย หกสิบสาม ค่ะ